สวัสดีชาว PEDDY React กันทุกคนนะครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ2คลิปเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยนะมีการฝึกการเตรียมตัวที่จะเป็นผู้หญิงไปแล้วนะครับผมจากความ อะไรนะจำข้อแรกไม่ได้ทุกทีเลยแบ๊วแบ๊วเหรอตอนแรกเขาเรียกว่าอะไรอ๋อไร้เดียงสาน่ารักแล้วก็เซ็กซี่นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ฝึกการเตรียมตัวเป็นผู้หญิงกันแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาดูเขา perform เป็นผู้หญิงกันบ้างนะครับผมจาก Fly in กวางเจานะครับผม แล้วก็ Fly in Thailand นะครับคลิปแรกที่ส่งมาเนี่ยครับเป็นคลิปของเฮียมาร์ค พระเอกแล้วก็ เยหมวยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย3คนนะครับเป็นแยกก่อนคลิปแรก เออ หมวยอยู่กลางเหรอ โอ้แต่เต้นผู้ชายมาก โอ้ท่าผู้ชายมากอ่ะโอ้ไม่เกรงใจกล้ามเลยแต่ละคนอ่ะ โอ้ยแต่หุ่นดีกันมากนะ สงสารพระเอกอ่ะ อุ้ยแต่พี่มาร์คเหมือนผู้หญิงอยู่นะอ่ะพี่มาร์คสวยอยู่นะจะว่าไปอ่ะ เนี่ย เออเขาดูเป็นผู้หญิงมากเลยอ่ะ น่ารัก เออ สงสารเขากันนะครับแค่เขาแบบเหมือนยกแขนขึ้นมาอย่างเงี้ย และแค่เห็นกล้ามแขนอะ มันก็ไม่ได้แล้วอะดูดิทำอย่างเงี้ย คือน่ารักมากเลยเนอะมันเป็นความบันเทิงที่แบบ หมวยจริงจังกับการร้องมากนะจริงจังกับการเต้นมากนะหมวยนะ น่ารักมาก โอ้โหเสียงใหญ่มากไม่เข้ากับภาพที่เราเห็น โอ้ โอ้ ตายแล้วหัวใจจะวายกระโปรงเปิด โอ้ ตายแล้ว แล้วพี่มาร์กอะก็ดูแบบยิ้มอะเขาดูแบบว่า joy อะดูเหมือนแบบว่าตลกตัวเองนิดๆแล้วก็แบบ สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยได้ entertain แบบว่าพวกอากาเซ่แล้วก็ได้ entertain ตัวเขาเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ น่ารักมากเลยพี่มาร์กน่ารักมากเขาเหมือนผู้หญิงเลยอะ เออ ไม่อยากจะเชื่อนะครับทุกคน ว่าเขาจะไปกันได้ถึงเพียงนี้นะครับผม ต่อมาครับผม unit ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นเพลงดำๆนะครับผมก็คือ หัวหน้านะครับเฮียแจ็คนะครับน้องแบมแล้วก็น้องยูกนะครับผม สี่คนนี้นี่ท่าทางจะฮา <laughs> อุ๊ยแล้วหัวหน้าหวานมากอ่ะ แบบเป็นหน้ามาแล้วก็มัดครึ่งหัวหวานมาก อันนี้คือใครอ่ะน้องยูกเฮ้ยสวย น้ำพุพุ่ง ขอโทษ เห็นน้องแบมกลางขาเมื่อกี้แล้วแบบโอ้ย เนี่ย น้องแบมเต้นอย่างเต็ม <laughs> โอ้ย โอ้น่ารัก ขออนุญาตเกลียดท่าเฮียแจ็คได้ปะ โคตรเต็มอ่ะ เออ โอ้ ไม่เกรงใจกล้ามแขนกันอีกแล้ว <laughs> น้องแบมมาอะไรอะ ที่เข้าโรงเรียนมาเมื่อวานนี่หนูไม่ได้เอามาใช้เลยใช่ไหมน้องกางขาและขาสวยมาก ขาสวย โหแล้วการเต้นเต็มเมื่อกี้คืออะไร น้องเรียบร้อยหน่อยลูกโอ้โอ้ โอ้ย น้องยุกสวยมากเลยเนาะ ดูขาน้องแบมดิ นี่เรายังแบบว่า ละสายตาจากความหวานของหัวหน้าไปไม่ได้เลย เฮแจ็คดูแบบเห็นกล้ามแล้วไม่ได้จริงๆกล้ามแขนเขาแบบ แต่ความจริงสวยนะเฮียแจ็คสวยนะ น้องแบมเขาดูแบบ ดูดิดูดิดูดิ โอ้ย โอ้ย เหนื่อย โอ้ย หัวใจจะวาย หัวใจจะวาย ไม่รู้จะบรรยายคำไหนออกไปเลยครับผมเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้นี่แบบว่า มีอะไรกันให้ลุ้นตลอดนะครับ ต่อมาคลิปที่3เป็นฮุกรวมกัน7คน โอ้ย หัวหน้า พี่มาโคตรสวยเลยว่ะ เฮียแจ็คก็เอาจริงๆนะ เขาไม่ได้มีอะไรเป็นผู้หญิงเลยนอกจากชุดแล้วก็ใส่วิกมีแค่นั้นเลย แล้วก็การปัดผมเล็กน้อยจริตไม่มีผู้หญิงเลย เขาคือคนแบบ <sighs> โอ้ย อยากให้ใส่ใจหน้าหล่อๆกันบ้างนะครับผม โอ้ย หัวใจจะวาย โอ้ยหัวหน้าโคตรหล่อ เราเห็นความหล่อในผมทรงนี้อ่ะ เขาโคตรหล่อเลยกับพระเอกหนังอ่ะ ขออนุญาตเกลียดลักษณะน้องแบมอะ เขาจะแบบค่อมๆหลังหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ โคตร contrast กับชุด <laughs> เนี่ยดูพี่มาร์กอ่ะพี่มาร์กดูเป็นแบบน่ารักอ่ะเขาดูเป็นผู้หญิงมากๆอ่ะดูดิ แต่ว่าลักษณะจะออกกวนประสาทนิดๆน่ารัก <laughs> เปิดกระโปรงหมวย น่ารักเนาะมันคือแบบ entertain อย่างนึงอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ ได้ดูเขาทำอะไรแบบเนี้ย โคตรดีมันเป็นเรื่องที่แบบดีมากอ่ะ แล้วคือเขาก็แบบ เป็น entertainer ที่สุดยอดเลยไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวอ่ะ ก็ประทับใจเขามากเลยอ่ะ น้องยูโคตรสวยเลย โอ้ยปวด โหพี่บีหันหลังยังสวยเลยดูดิ ถ้าเกิดว่าไม่นับ ไหล่กว้างของเขาอะนะครับผม น่าคือใครอ่ะน้องยูออกเมื่อกี้เนี้ย โอ้ยพี่มาร์คน่ารัก น่าหยิกแก้ม ดูดิ ดูดิ แล้วจริตเขาแบบ พี่มาร์คโคตรน่ารักเลยอ่ะ เขินจริงอันเนี้ย พี่แจ็คไม่ได้จริง โอ้ยเหนื่อย ต้องรีบก้ม โอ้ยน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ โอ้ยเหนื่อยมาก เป็นคลิป reaction ที่เหนื่อยมาก ยังค้างอยู่เลยเนี่ยอารมณ์นะ โอ้ย ต่อมาครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ มีพี่อากาเซ่มาฝากไว้นะครับ ก็คือ GOT7 Fly in Bangkok Day 2 Girl Group Talk อ๋อ โอ้ มัน contrast กับ ชุดเสื้อผ้าหน้าผมที่ใส่มาก มันมีความตรงข้ามกันแบบเนี่ย ถ้าเกิดเราหลับตานะ เราจะเห็นหัวหน้าแบบลุคหล่อๆใช่ไหม แต่พอลืมตาขึ้นมาเอา แต่งหญิงเฉย
네, 다음 팀 소개해 주세요.
ทีมต่อไปเลยครับ
네.
โอ้โอ้โอ้พี่มาร์คน่ารักอีกแล้ว
สวยมากเลยอะค่ะ
มาร์คจิน
วันนี้นะครับพี่มาร์คเขาทำทรงผมของเอลซ่าครับผม
เอลซ่า
그거는 이따가
เดี๋ยว
일단 유닛
อันนั้นเดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันนะคะตอนนี้ของผมที่ไม่อยู่แล้ว
일단 갓세븐 마크하고 갓세븐 준호입니다.
ตอนนี้ยังเป็น GOT7 มาและจูเนียร์นะคะ
네, 일단 저희가 했던 노래는요, Higher라는 노래고요.
เพลงที่เราร้องไปนะคะมีชื่อว่า Higher ค่ะ
น่ารักพระเอกน่ารัก
그 타이틀곡 Fly와의 연장선상으로 팬들과 함께 좀 더 높이 날고 싶다라는 생각에 Higher라는 곡을 만들었습니다.
อยากให้ทุกคนรู้นะคะเพลง title ของเราก็คือ Fly นะคะ พวกเราก็อยากบินสูงๆไงคะ Fly Higher ค่ะก็เลยตั้งชื่อว่า Higher ครับ
อ๋อ
어디까지 날라고 그 아가새 때문에 우리가
โหพี่มาหันข้างสวยมาก สวยมาก
ว่าจะบินไปถึง
เป็นผู้ชายก็หล่อเป็นผู้หญิง
นอก universe เลยครับ นอกโลกไปเลย
네,저희
ต้องปิดไว้ด้วย
제 가 그 콘서트 준비할 때 가만히 있었는데 마크 와서 같이 하자고 해서 저도 기분 좋게 했습니다.
ก็คือตอนแรกอะพี่มาร์คเป็นคนที่ชวนผมมาทำ unit ด้วยกันนะคะผมก็เลยรู้สึกดีที่ได้มาทำ unit ด้วยกันค่ะ
여러분 저희랑 Higher 가고 싶어요?
ทุกคนอยากไปสูงๆ Higher กับพวกผมไหมคะ
ไปสิ
Take me higher, higher, higher.
อุ้ย
Higher, hey, take me higher, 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 higher.
죄송한데
โอ้ขอบคุณครับด้วยน่ารัก
제대로 춤춰줘야 돼요. 좀 신나게
เต้นให้ดีกว่านี้สิครับ
아,
지금 해줄게 이거.
하나, 둘, 셋.
Take me higher, higher,
신나게.
โอ้ยหัวใจจะวายโอ้ย น่ารักเนาะ
마지막은 이제 swag 팀입니다.
ทีมสุดท้ายนะคะทีมที่มี swag นะคะ
น้องแบม
สวัสดีครับอ๋อผมสวัสดีอะไรวันนี้
วิกอะ
พวกผมนี่ทีมผมช่วย
วิกกับโบอ่ะน้องแบมพูดอะไรนะ
ชื่อทีมของพวกผมชื่อเพลงของพวกผมนะครับชื่อเพลงโวโล
โอ้ยน้องยุกสวยนะ
อันนี้คือท่าโพสของเพลงพวกผมโวโล
ดูเฮียแจ็คดิ
เป็น W นะครับ W W
원로에 여러분 한번 따라 해보세요.
ทุกคนลองทำดูสิครับ
Follow me, girlfriend. We only live once. Okay? One, two, three. We only live once. Yeah.
เขาบิวเก่งมากเลยเนาะ
우리는 이거 세 명 같이 작곡했고요.
พวกเราสามคนได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาด้วยกันนะคะ
네, 무슨 뜻이냐면은 원로는 그냥 한 번만 사니까
โบโลนะคะมาจากคำว่า we only live once ไงครับ
ใช่ใช่
ใช่
한 번만 사니까 끝까지 한번 즐겨보자. 약간 이런 뜻이에요.
ก็เหมือนชื่อเพลงนะคะ we only live once ทุกคนก็มีความสุขเต็มที่กับชีวิตนะคะ
네, 한 소절 한번 해주세요, 유겸 씨.
เดี๋ยวคุณยูยอมร้องเพลงให้สักท่อนหนึ่งนะคะ
그 유겸 씨가 노래를 한번 해주면 그 두 분이서 춤을 조금 같이 추시죠.
งั้นคุณยูยอมจะร้องเพลงให้แล้วสองคนก็เต้นให้ดูนะคะ
네, 아, 그거든요.
ดีครับดีครับทำได้เลยครับ
โอ้
매일 똑같은 하루는
เออแล้วดูท่าเต้นทำไมเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอเคครับ
เหนื่อยนะเอาจริงๆโอ้
จบ지금까지
เมื่อย
พวกเราคือวงโลนะคะ
ทีม unit step ก็จบลงแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามา
네, 저희 작곡가 어때요? 작곡 어때요?
สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับพวกหนูกลับมาเป็นผู้หญิงอีกแล้วครับ เจนบี้언니
อะไรนะ
นี่ค่ะเมื่อวานหนูถ่ายด้วยกันแล้วให้หนูถ่ายด้วยกัน
โอ้ยพี่บี โคตรน่ารักเลยอ่ะ
เอาเริ่มที่ช่วงก่อน 알겠어요. 우리부터 할게요. งั้นเดี๋ยวเริ่มจากพวกหนูก่อนเลยนะครับ
ฮะ
หนึ่งสองสาม Happiness ไม่ตรงกัน
เออ พี่มาโคตรน่ารัก
ห้าสี่สาม Happiness
<laughs>
ทำไมไม่ตรงกันเลย
ทำไมไม่ตรงกันเลย
맞추가 맞아요.
ไม่ได้ซ้อมมาหรอก โอเค
그냥 소개하죠.
งั้น
소개하죠.
แนะนำเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เอ้ยสงสัย
เปลี่ยนโทนด้วยสิคะ
ต้องปิดนะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับ
น้องยกน่ารัก
ชื่อจริงครับชื่อจริง
อยากหยิกอ่ะ
유겸
<laughs> เกลียดการแนะนำตัวเสียงโลก
ขายาวมากเลยครับ
น่ารัก
สวัสดีครับลูกเทครับ
น่ารักเนาะ เขาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
บอกไม่ถูกว่า
โอ้ย โอ้ย
이거
ดูท่า
바로 룩해 뭐 นี่คือลูก 멋있네 아들.
อุ้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดู
รองเท้า
โตของพวกหนูนะคะ อันนี้
โอ้ยหัวหน้าน่ารัก
โอป้าเดโยมาเต는데 한번
คือต้องหุบ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวให้เขาเรียกโอป้ากันหน่อย โอป้าช่วยโอป้าจะพูดเลย
<laughs> น่ารักเนาะ หัวหน้าคนน่ารักเลยอ่ะ
저기요, 저희 자기소개 왜 이렇게 오래 걸려요?
ทำไมใช้เวลานานจังเลยครับแค่แนะนำอ๋ออันนี้ดราม่าซีรีส์อะค่ะซีรีส์เรื่องใหม่
드라마 저기요, 제가 빨리 할게요.
เดี๋ยวผมขอเลยนะครับ
Red Velvet 젝시카.
เอ้ยเอ้ย
오케이, finish. Finish 카.
โอ้ยท่า
바꿔야 돼.
เปลี่ยนเสียงด้วยสิคะเสียง
signature มาก
เปลี่ยนด้วยครับ
สวัสดีค่ะหนูแบมแบมนะคะ คุณไม่ดูขอรอบครับ โอเค โอเค끝났어
พอเวลาเขา on stage คือเขาแบบให้ทุกอย่างให้ทุกอย่างแล้วแบบที่เขามีไม่ว่าจะเป็นความบ้าความเท่ความหล่อความอะไรเขาให้หมดเลยทุกอย่างอ่ะ นี่มันโคตรเป็นเสน่ห์ของ GOT7 อ่ะ โอ้โหพี่มาร์คน่ารักมากเลยอ่ะ
어
เกลียดการทำแนะนำตัวเป็นเสียงลมแล้วก็ทำตามมันไปเรื่อย
ชื่อ
주니어 카
ๆน่ารักเนาะ
아, 주니어 카
อ๋อ <laughs> เออ
มาร์คครับ
โอ้ย <laughs> มีเซอร์ไพรส์ตอนหลังน่ารัก
ผม머리 어때요
ผมหนูเป็นไง
หมวยเหมือนผู้หญิงนะเอาดีๆเหมือนผู้หญิงเลย
สวยไหมคะ
죄송합니다.
เปลี่ยนเสียงโทนด้วยนะคะ
ฮะ
자, 지금 우리의 타임이라고
แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของพวกเรานะคะ
<laughs> โอ้ยเหนื่อย
สวัสดีครับ 영재카
<laughs> โอ้
อะไรเนี่ย
วอร์มเสียงมาตั้งนาน
ไม่ได้
โอเคครับก็พวกผมใส่ชุดแบบนี้แล้วแล้วจะแบบเข้าไปเลยมันก็เสียดายเนาะ ใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเรามาใส่ชุดนี้แล้วร้องเพลงอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ
한 곡 더 해볼까요?
เล่นอีกทีหนึ่งไหมคะ
เพลงกันนะครับ
อยากสิ
별로 안 듣고 싶은 것 같아요.
เขา
ไม่อยากฟังเหรอคะเพลงต่อไป
บอกว่า ทำไมเสียงแค่นี้อ่ะ
น้องแบมโคตรน่ารักเลย เฮียแจ็คนี่แบบ ขั้นกว่า
Touch your soul.
โอ้ โอ้ยเหนื่อยมาก โอ้ย เป็นการ reaction ที่เหนื่อยมาก หัวจะปวดนะครับ reaction สาวๆวงนี้นะครับผม โอ้ย ถ้าเกิดว่า อย่างที่ผมบอกนะ สัมผัสได้อย่างหนึ่งคือว่า ตอนเวลาที่เขา เล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็อ้าวอยู่ดีมาโหมดจริงจังเฉยเลยกำลังฮาอยู่ใช่ไหม คือผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งนะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นวงที่จริงใจมากๆ กับคนดู เขาเป็นวงที่โคตรจะจริงใจเลย แล้วก็แบบ เหมือนเขาไม่หลอกเราอะเออเขามีเท่าไหร่เขาให้หมดเขาให้เต็มไม่ว่า แบบตอนที่เขา perform ตอนที่เขาอะไรเงี้ย ใครอยากจะให้เขาเป็นอะไร ถ้าเกิดว่าเขาเป็นได้เขาทำให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่แบบ มันทำให้เราไปไหนไม่ได้จริงๆอะสำหรับ GOT7 นั่นนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้ จริง ๆ เลยอะนอกจากแบบว่าการร้องการเต้นที่perfect แบบ สายตาหรือ inner หรือการส่งอารมณ์อะไรเงี้ย ผมว่าเขาคือ the best ละ ในใจนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันนะครับ จากการที่เนี่ยผมดูคลิปนี้ไปแล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาทุกคนเขาน่ารักมาก แล้วก็7คนนี้คือลงตัวที่สุด ขาดใครไปไม่ได้ แล้วก็แบบเอาใครเข้ามาแทนก็ไม่ได้7คนนี้คือ7คนที่อยู่ด้วยกันแล้ว energy มันพอดี มันลงตัวทั้งที่แต่ละคนแบบเขาเก่งมากอะไรเงี้ยชอบมาก พอ7คนอยู่เขารวมตัวกันอยู่ด้วยกันแล้วมันคือความสุขจริงๆของแฟนๆอะไรเงี้ย มันคือดีเป็น best moment ที่สุดเลย มัน charming มัน energy มันแบบดีมากตลอดเวลาอะไรเงี้ย ชอบมากเลยครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามผมทางโซเชียลมีเดียได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram นะครับสำหรับวันนี้ PEDDY React นะครับผมพามาดูสาวๆวง GOT7 นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ